สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน Google Classroom นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการใช้งาน Google Classroom ก่อนอื่นเราต้องล็อกอินเข้าใช้ Google ก่อนนะครับ โดยใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยนะครับ ให้กดเข้าครับลงชื่อเข้าใช้นะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ จะเข้าหน้านี้ครับ ใส่อีเมลมหาวิทยาลัยไปเลยนะครับ ครับแล้วก็จะเด้งหน้านี้นะครับ ข้างบนนะครับ ให้ใส่ e-passport นะครับ แล้วก็ password e-passport นะครับ ครับผมหลังจากนั้นก็คือสามารถก็คือตอนนี้คือลงชื่อเข้าใช้ Google ได้แล้วนะครับ ก็คือให้ดูทางบนขวานะจะมีรูปของเราขั้นตอนต่อไปให้เรากดที่แอปของ Google นะครับ เป็นจุด9จุดนะครับ แล้วก็เลือกเลื่อนลงมาครับ ไปที่ หาคำว่า Google Classroom นะครับ นี่ครับ Classroom ให้เรากดเข้าไปเลยครับ โอเค กดเข้าไปหลังจากนั้นจะได้หน้านี้ขึ้นมา ให้เรา กดคำว่าทำต่อเลยนะครับ โดยใช้ ไม่ต้องเปลี่ยน อีเมลนะครับ ให้กดทำต่อไปเลยครับ เรา สร้างเลยครับ ก็คือให้เราสร้างในฐานะของเราเป็นอะไรครับ ฉันเป็นนักเรียนหรือฉันเป็นครูนะครับ ให้เราเลือกเป็นครูนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรา สร้างหรือเข้าร่วมของ ให้เราสร้างห้องเรียนนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ทางมุมขวาบนนะครับ สร้างให้กดคำว่าสร้างชั้นเรียนนะครับ หมายบวกแล้วนะครับ ให้เรามาที่สร้างชั้นเรียนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเล่นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อวิชาก่อนครับ ก็คือวิชาพละศึกษา ห้อง อาจจะไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเรื่อง การเล่น วอลเลย์บอล เบื้องต้นนะครับ ห้องที่1ครับกดสร้างไปเลยนะครับ กดสร้างชั้นเรียนเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราจะได้ห้องเรียนมา1ห้องเรียนแล้วนะครับนี้คือห้องเรียนคือชื่อวิชานะครับ อันที่2คือรหัสชั้นเรียนนะครับ เราสามารถ Copy รหัสชั้นเรียนส่งให้นักเรียนเพื่อ มาเข้าร่วมชั้นเรียนกับครูได้นะครับ ก็คือโดยวิธีการแสดงครับเพื่อขยายขึ้นมา สามารถ drag ครับ แล้วก็ Copy ส่งไปให้กับนักศึกษาหรือนักเรียนนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถเลือกธีมของวิชาเราได้นะครับ อย่างเช่น วิชาพละศึกษา หรือว่าวิชาอื่นนะครับ เราต้องการเปลี่ยนธีม เราสามารถเลือกธีมตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเลือกธีม หลังจากนั้นเราก็ดูหมวดวิชานะครับอย่างเช่นกีฬาครับ ผมเลือกผมต้องการสอน อย่างเช่นเมื่อกี้วอลเลย์บอลครับ ผมก็เอารูปวอลเลย์บอลใส่ เลือกธีมในชั้นเรียน รูปธีมก็จะเปลี่ยนเป็นวอลเลย์บอลแล้วนะครับ